กิจกรรมความเพียรมหาจัก,กรพรรดิยอดรวยสองครั้งที่36วันที่7กุมภาพันธ์2568บทที่8บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวามีสุตังเอกังสัมยังพคะวาภารานสียังวิหารติอิสิปะตะนิมิคาทาเยตราตะโคว่าพะาวาปัญจาวคคิเยพิขูอามาแตเสทาเวเมเพียขาเวอันตะปัพพาชิเตนานะเสวิตา พาโยจายังกามิสุกามาสุการลิกานุโยโพหิโน ขมัวทวชนิโกอนาริโยอนัตตาหิโตโยจายังอะตากิรามทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตตาหิโตเอเตเตคิเคเวปุโคอันเตอนุปัคคามะชิมาปาติปัธาตถาคตเตนะ อาภิสะพวธาจาโหการณนียานาการณนียาอุปัสมายะอาภินยายาสัมพวธายานิพานายาสังวตัตติกตัมะาจะสาภิคะเวมะชิมะปฏิปทา ตถาคาตีนะอภิสัมพุทธาจะกุกะกะราาน,ยยนียานะกกะรนีอุปัสสมาะาภินยะยามพุทธายะนิพานายสาวาตติอายาเมวะอริโยาทังคิโกมะโคไสยอาทิทางสัง มัทิติสัมมาสังคโปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายาสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโคสาเพคเวมะชิมาปฏิปทาฐานาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกัณียานากัรเนียอุปสัมายาอภิยาญาสัมพุทธายนิพานายาสังวัตติอิทังโคปนาภิคาเวทุขังอริย ตังชาติปิทุขาชาลาปิทุขามรณะปิทุขังโสกปริเทวทัวกะทัวมานาสุปยาสาปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุวโคปิเยหิวิปโยโคทุวโคยัมปิดชังนรภปฏิตามปิ ทั่วขังสังขิตแต่นาปันจุปานธานาคันธาทุขาอิทางโคปันาเพียกเวททั่วขาสะหุทโยอริยสัตจังยายังตันหาปวดหัวพวิการนานเทราคาสหะขัสตรัตตรัตรัต ตาพินันทินิสัยยาธิทางกามตัญหาภวตัญหาวิภวตัญหาอิทังโคปะนาพีกเวทุกะนิโรโทอริยสัจงโวตัสาเยวตัญหายาเสะวิราคะนิโรโทจาคโขปตินิสโวมัวต อะนาลโยอิทังหัวปานเพียคะเวทุวขานิโรธาขามิเนปฏิปทาอริยสัจจัญญาเมวะอริโยอัทังที่โกมะโคไสยะทีทังสัมมาเทศิสัมมาสังกั โอัมมาวาจาสัมมากาม,มันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอีขังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวภุก เพออะนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโควาปานิทงังทุกขังอริยสัจจังปารินญาันติเมภิกขเวปุ เทอะน,นโนสุเตสุธรรมเมสุจักหุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขวานิทังโุกังอริยสัจ จังปารินญาตันติเมพิกขเวปุเพออนนวสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชญาอุทปาธิอารโภอุทปาธิอีทังพวทธาสาุทโยอาิยสั จันติเมเพีเขเวปุเพออนันโวสุเตสุธรรมเมสุจาคุ้งอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิววชาอุทปา,าทิอาโลโปอุทปา,าทิตังควปานิทางพววคาสมุทโยอริยสัจจังปหาตะ พันติเมเพขเวปุเพอนานวสุเตสุทรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิารโกอุทปาทิตังโคปานิัาทัวขสมุทโยอริยสัต จังปะเฮนันติมเมะเพฆะเวปูเพอ,อนาัน,านวสุตเตสุทามเมสุจั โหงอุทธปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่ปาทิเวชาอุท่ปาทิอรูโกะอุท่ปาทิอิทังทั่วขานิโรโทอริยศาสจันติเมเพฆเวปุเพอนโนุสุเตสุธรมเมสุจา ผงอุาาทัปทิญานางอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอาโรโกอุทัปทิตังขัวปา,า,านิทังตัวขันิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาปันเตเมพิกเวปุ เพออนานสเตสุธรรมเมสุจากุอุทธปาทิยานอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปานิทางทวกขนิโรโธุอริยศาสังศาจิกาตันติเมเทกเวปุ เทอนนสูตตสุธรรมเมสุจักุงอุทธปาทิยานาอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิทางดุคานิรธทามินิปฏิปทาอริยสั จันติเมพีกเวปุเพ,เ ari, เพอนันโนสุเตสุธาเมสุจักุงอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกะอุทปา,าทิตังโกปะนิทังทุวขานนโรทคามินีปฏิปาทาอริยสัจ จังพาเวตะพันติเมเพ้าเวปุ เอะนาโนสเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิยานะอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโกปะนิธาทุขานิรทธาธรมิเนปฏิปทาอาิยัจสังภาวิตันติเมเพข 微博。 เทอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอารลโกอุทปาทิญาวะกิวันจะเมพิคะเวอิเมสุจตุสุอาเรยัสัจเจสุเอวันติปริวัต ตังทาวทาทสาการะยถาปัวตังยานาทาสนังนัสุวิสุ ทางอโหสิเนวะตาวะหังพิคาเวสะเทวะเกโรเกสะมะระเกสะพรหมเกสะสะมะนะปรหมนิยาปชายะสะเทวะมนุสสายะานุตตะลังสัมมาสัมปวทิอภิสัมพุทโธปะ จันญาสิงยาตัวจะโัเมเพคเวอิเมสุจตัวสุอาริยาสเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสการายาถาภูตังญาณทัสานังโสวิสุทธาอโหสิอาทาหังพเกขเว สัทวะเกโลเกสัมระเกสัปรหมะเกสัสะมันปรามนียาปัจจายะสัทวะมนุสสายะอนุตรังสัมสัมปูธิอภิสัมพุทโตปัจจัญญาสิงญานันจะปะนะมิทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิโม ตอายามันติมาชาตินาธิธานิปุนาภวตอิธัมภวจะภาขวาอัตมนาปันจะวาคิยาพิขัวภาขวะตัวภาเสตอภินันทวงอิมัสมินจะนาวัยกะระนัสน กะระนัสมิงพันยามาเนอายาสมมโตโกนทันยาสวเวราชัเวตมะลังธรรม,มจักุงอุทปาทิยางกินจสมุทัยธรรมสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปวาติเตจกักภควัตาธรรมจักเก ภูมิเทวาสาธมนุสาเวสุงเอตัมภะคาวตาภารานสียังอิสิปตะเนมิกาทายะอนุตตะ มาจากกลางปวติตังอาปาติวติยังสัมเนนาวะพระเนหนาวะเทเวนาวะมาเรนาวะพระมุนาวะเกนะจีวาโลกัสมินติ ภูมานังเทวานังสัตถังสุตตวจตุมมหาราชิกาเทวาสัตมนุสเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตังสุตตวตาวติงสาเทวาสัตมนุสเวสุงตาวติงสา นังเทวานาสัทังสุตตวายามเทวาสทัมโนสสาวิสุงยามานังเทวานังสัทังสุตตวัตุสิตาเทวาสทัมโนสสาวิสุตุสิตานังเทวานาสั ทังสุตวานิมานารติเทวาสัตมนุสสเวสุขนิมานารตินังเทวานังสัทังสุตวาปะรนิยมิตรวาสวัตติเทวาสัตมนุสสเวสุขปะรนิยมิตรวาสวัตตินะเทวาสัทังสุตวา กรรมกายกาเทวาสาธมนุสวาสุงเอตาภาควาตาภารณสียังอิสิปตะเนมิคาทาเยะอนุตตะรา ธรรมะจากกังปะวะติตังอาปะติวาติยสาสัมเนวนาวะพาเมเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพระมุนาวะเกนะจิวารุกัสเมตเต เอเตหาเตนะคาเนนะเตนะโมหุเตนะยาวะพระมรุกาชาพัวอภุคคาคัจยันจัทัสสะหะ สีโลกาธาตุสังกรมปิสัมปะกามปิสัปะเวทิอปะมานวจโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานะเทวานุภาวังอทถโคภะคะวะอุทานังอุทานเนสิัญญาสิวัตพู โกนทันโยอัญญาสิวัตโูโกทันโยติอิติหังอายะสมะโตโกนทานยะสันยาโกนทันโยตะเววนามังอโหสิติบทที่9บทพุทธานุสติ อิติปิโสพระะวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารนสัมปันโนสุขตโวโลกับิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะสารธิสาเทเทวมนุสานังพุทโธพระวาติบทที่สิบบทธรรมานุสติ สวาคาโตภพะคะวตาตัาตามโมสันททตโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปะนายโกปะสัตตังเวทิตาคัวว,วินยูหติติบทที่สิบเอ็ดบทสังฆานุสติสุปฏิปนันโนพะคาวะาโตะสวาคา,าสัง ผัวอุชุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกัสสภัวยายาปาติปันโนภะคะวะโตสาวกัสส ปุสาเมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอาตปาปุริสะปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาบุนายโยปาบุนายโยทาคินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรา ังปนยาเข э ตตังโรกาสติบทที่12บทส,บส,บสักกะตาวา สากตะวะพุทธรัตนังโอสัทังอุตมังวารังหิตังเทวมนุสสานังพุทธะเตเชนาสวดีนานาสร้าตุปะทวาสาเพทุกขาวะปัสะเมนตุเตสากตะวะธรรมรัตนังโอสัทังอุตมังวารังปาริลาหัวปะสสะมานังธรรมเต เฌนัสวัตินานาสันตุปะตวาสาเพยพยาอุปัสเมนตุเตสะกัตวาสังคารตานังหัวสัตังอุตมะวาร่างอาหุนนยังปาหุนนยังสังคาเตเชนัสวัตินานาสันตุปะ ทวาสะเปโรคาวะปสสะเมนตุเต